สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะคะ ถูกงดจ่ายเงินบำนาญเนื่องจากกลับไปเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งนะคะ เมื่อออกจากการเป็นผู้ประกันตนในครั้งหลัง เงินบำนาญจะลดลงจากเดิมไหมนะคะ ก็สรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้นะคะ เงินบำนาญจะไม่ลดลงจากเดิมนะคะ โดยเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับในครั้งหลัง จะจ่ายเท่ากับเงินบำนาญชราภาพเดิมนะคะ และก็เพิ่มให้อีกร้อยละ 1.5 ต่อการส่งเงินสมทบทุก 12 เดือนในครั้งหลัง ถ้าจ่ายเงินสมทบหรือเป็นผู้ประกันตนอีกครั้งไม่ถึง 12 เดือนก็จ่ายเท่าเดิม แต่ถ้าเกิดสมมติในครั้งหลังกลับเป็นผู้ประกันตนเกิน 12 เดือน ก็บวกให้เพิ่มร้อยละ 1.5 นะคะสำหรับวันนี้ก็คงสรุปเพียงเท่านี้สำหรับรายละเอียดรับชมได้ที่คลิปเต็มใต้คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ